คู่นี้นะครับแต่งแน่นอนเลยครับแต่งชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับกับคู่ของคุณส้มสิชากับคุณกฎสหชนนะครับวันนี้เนี่ย
แต่งชัวร์แล้ว
True Inside เราก็มีภาพบรรยากาศให้ชมกันครับโดยพี่หญิงเนี่ยเป็นคนพาไปดูเลย
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองสาว สบึมอารมณ์
วันนี้มาประกบที่งานแต่งของสิชาและสหชนนะคะ
ใช่แล้วนะคะ หรือว่าคุณส้มกับคุณกดนั่นเอง อดีตพิธีกร True Inside ของเรา
คืนนี้นะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทางบ่าวสาวไว้วางใจให้พวกเราสองสาวเซ็กซี่สบึมอารมณ์เนี่ยมาเป็นพิธีกรบนเวที
ถูกต้องบรรยากาศข้างหน้างานเนี่ยดูแบบว่าหรูหราอลังการนิดนึงนะคะธีมของเขาอ่ะคือส้มเขียว
ส้มก็คือชื่อของเจ้าสาวแต่เขียวหลายคนไม่ทราบว่ากฎเนี่ยชื่อเล่นเขาแต่ก่อนเขาชื่อมรกต
ใช่ อ่า วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะตะลุยงานของเขาอย่างเต็มที่เลยบรรยากาศข้างหน้างานเนี่ยดูแบบว่าหรูหราอลังการนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ
ฉันจะเขียนเพลงด้วยความรักรัก เพราะเธอทำให้ฉันรู้จักกับความรักยิ่งใหญ่ ที่ไม่อาจหาได้จากที่ใดเพลงนี้เพลงรักรัก ฉันจะร้องเพลงด้วยความรักรัก ให้โลกทั้งโลกได้รู้จักกับความรักยิ่งใหญ่ ที่เกิดจากฉันและรักของเธอ ตลอดไป ฉันจะเขียนเพลงด้วยความรักรัก เพราะเธอทำให้ฉันรู้จักกับความรักยิ่งใหญ่ ที่ไม่อาจหาได้จากที่ใดเพลงนี้เพลงรัก
ก็ดีใจดีใจแทนน้องมากๆที่แบบ ได้เจอคู่ที่ที่น่ารักเหมือนกันคือแบบต่างคนต่างก็แบบดูแล take care กันดีรักกันมากมันเป็นความรักที่มีความเข้าใจขอให้อยู่กันยาวนานขอให้อยู่กันด้วยกันตลอดชีวิตรักกันให้มากๆแล้วก็มีหลานให้ป้าเร็วๆนะ
นิยามของเขาทั้งคู่คือความพอดี เพราะว่าไต่กับส้มเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ก่อนส้มจะเข้าวงการ แต่ก็เห็นส้มมาตลอด ก็คือแบบมีทั้งสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง แต่ว่าพอมาเป็นคนเนี้ย แต่รู้สึกว่ามันใช่
อยากจะให้ทั้งสองท่านนะคะ รู้จักอดทนนะคะ ความรักเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ารักอย่างเดียวมีการให้อภัย
ภูมิใจนะครับ แล้วก็ประทับใจมากรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่น้องเขาให้เกียรติเลือกเรานะครับ ขอให้น้องนะครับทั้งคู่เลยไม่ว่าคุณกฎคุณส้มรู้สึกว่าหวานตั้งแต่ตอนที่ถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วนะครับ แล้วก็ขอให้มีความรักที่มั่นคงยืนยงตราบนิรันดร์เลย
รั กรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี
อือหือดูแล้วแบบอิจฉาอิจฉา
ใช่แล้วช่วงนี้นี่คนแต่งงานกันเยอะมากเลย
เยอะมากเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่เลยที่น่ารักมากๆ ก็อวยพรละกันเนอะขอให้
ใช่
รักกันนานแล้วก็มีหลานออกมาให้ได้ชมได้เล่นกันเร็วๆแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับช่วงต่อไปนะคะ Soul Inside ค่ะเบลมีข่าวเกี่ยวกับหนุ่มคนนี้ต้องบอกว่าฮอตมากๆจริงนะคะ กับคีฮองลีค่ะ ที่ได้ติดอันดับ Sexiest Men ในนิตยสาร People ด้วยค่ะ